สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของนายจตุพรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นปากจะไม่หยุดเงียบง่ายๆส่งผลให้ตอนนี้นายวรงค์ครับท่านถามเป็นใครกันจ้าเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดีนะเนี่ยก็ได้ออกมาชื่นชมนายจตุพรอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับเฮ้ยเออใช่เฮ้ยหมอวรงค์แนะนำนะเนี่ยเชิญจตุพรไปเข้าพรรคหรือว่าโบอีสานก็ได้แนะนำให้เชิญจตุพรไปเข้าพรรคด้วยก็น่าจะดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยหลังจากที่เจอการขุดภาพแฉนะครับท่านผู้ชมระหว่างนายจตุพรไปกินข้าวกับนายสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็อดีตแกนนำพันธมิตรอะไรต่างๆนานานี้เฮ้ยเฮ้ยก็ออกมาตีโพยตีพายแล้วนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยทำไมตอนที่สุเทพไปเป็นประธานงานแต่งของณัฐวุฒิใสยเกื้ออะไรนั้นไม่เห็นมีการพูดถึงบ้างอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็เริ่มแล้วครับท่านถามเริ่มอะไรเริ่มในการที่จะขายเพื่อนแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่ว่าที่แน่ๆเฮ้ยใครเป็นประธานนั้นไม่สำคัญหรอกมึงดูที่ว่าปัจจุบันนั้นเป็นแบบไหนนะครับท่านผู้ชมก็ได้เกิดการหัวเราะคิกคักต่างๆนานาทั้งไอ้นกเขาครับท่านถามมันคือใครคืออดีตนกเขากปปสลอดช่องนะครับท่านผู้ชมเป่านกหวีดเคียงคู่ไก่เทือกมาแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าก็มาไหลร่วมไก่ตู่จตุพรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีครับท่านเฮ้ยหรือว่ามึงจะอกหักวะเนี่ยจตุพรถามอกหักเรื่องอะไรอุ้ยไม่ได้เป็นตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมในขณะที่ณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นได้เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือจะไม่ใช่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเสื้อตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบินปองอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับที่ส่งเสื้อตัวนี้มาให้ผมเออกล่องก็อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้เป็นเสื้อน้องแบมกับน้องตะวันครับท่านให้มันตาตึงติดหลังอยู่เอ้ยไม่ใช่ให้มันตาตึงติดอยู่ในห้วงหัวใจของผมตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยๆไม่หยุดยั้งโดยหลังจากที่หมอวรงค์ออกมาชื่นชมจตุพรนั้นเนี่ยออกมาแฉเจ้านายเก่าอ่าแล้วก็ขย่มซ้ำทักษิณไม่เห็นหัวประชาชนอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าตอนนี้สลิ่มแห่จะเฮลั่นแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยสลิ่มดาน่าครับท่านออกมาแห่ชื่นชมจตุพรไม่หยุดยั้งถามเรื่องอะไรเออเรื่องที่ฉาทักษิณอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้มันเข้าทำนองคองธรรมเลยนะเนี่ยเรียกว่าเป็นแลมโบ้สองก็อาจจะได้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้แลมโบ้สองเป็นอย่างไรบ้างครับท่านก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเว้ยเฮ้ยโดยจตุพรพงษ์พันธ์นั่นเนี่ยสวนไอโอน่าโบโบอะไรสักอย่างหนึ่งงัดร่วมโต๊ะรูปร่วมที่มันร่วมโต๊ะไก่เทือกครับท่านหรือว่านายสุเทพนี้แต่ทักษิณเพื่อไทยแล้วก็ณัฐวุฒิโดนเต็มๆอะไรประมาณนี้เออก็ต้องชี้แจงก่อนนะครับท่านว่าอันนี้มันมาจากสื่อลอดช่องสลิมต้องฟังครึ่งหูให้หูครึ่งครับท่านเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าไม่น่าจะแปลกใจนะเนี่ยเพราะไอ้จตุพรนี่ก็ไม่ต่างจากสลิมตัวหนึ่งแล้วหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ครับท่านโดยจวกยับไอโอหน้าไม่ฉลาดอะไรเท่าไหร่งัดรูปร่วมโต๊ะกินข้าวไก่เทือกเนี่ยใส่ร้ายรับงานถล่มทักษิณโอ้ยได้เงินเยอะเลยหอกไอเวนี่ไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีรับงานใส่ร้ายทักษิณถล่มทักษิณฟาดกลับย้ำเอ่อต้องหัน อะไรวะไม่ต้องห้ามต้องห้ามหันกันยับเยินในงานแต่งงานอะไรประมาณนี้หรือหลังจากที่มันเป็นงานแต่งงานนายชาดาไทยเศรษฐ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีภาพกระหนุงกระหนิงร่วมโต๊ะกับนายสุเทพอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็ได้ถามว่าเนี่ยมีมารยาทตามประเพณีกันบ้างย้อนเทพเทือกเคยเป็นประธานงานแต่งณัฐวุฒิไม่มีใครลุมขย่ำอีกทั้งปัจจุบันลูกน้องมืองานคนสำคัญของนายสุเทพก็นั่งรองหัวหน้าเพื่อไทยอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ออกมาตีกินอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับไอ้ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็วันนี้นะเนี่ยขอไปด้วยนะครับท่านผู้ชมถามเรื่องอะไรวันนี้ผมเหนื่อยกายเหนื่อยใจอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามปมไหนจ้าแม่ให้ไปยกตุ่มอีกแล้วครับท่าน วี สาม กันเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าเป็นปอบที่หลั่งไหลลงในตุ่มนะครับท่านผู้ชมระหว่างที่ผมยกตุ่มขึ้นนั่นก็เจอคางคกแม่มึงเอ้ยขึ้นวอครับท่านเออไม่ใช่ว่าวอหนึ่งเรียกวอสองนะครับท่านผู้ชมมานั่งเออเออแบบนี้แล้วกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็กำลังกินอะไรสักอย่างอยู่นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่ามันกินอะไรอยู่ก็เป็นที่คางคกขึ้นวอครับท่านอยู่ใต้ตุ่มกันนั่นเองก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนตอนนี้จะไม่ไม่ใช่ส่วนตอนนี้พระพยอมครับท่านได้ออกมาพูดเล็กน้อยถึงปานกลางเกี่ยวกับทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมโดยได้ออกมาบอกว่าไม่อยากพูดถึงทักษิณคนกล่าวหาเขาว่าโกงบ้างไฟสูงบ้างแต่พอไล่เขาออกไปแล้วเป็นยังไงเข้าทำนองของธรรมโบราณที่ว่าพอเสนียดไปจันอะไรมานะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วตายแล้วตอนแรกอาจจะผวนผิดเป็นจันโออะไรสักอย่างชานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่นะเนี่ยอ่าก็เป็นจันอะไรสักอย่างมานะครับท่านผู้ชมพอไปที่ติดตามสถานการณ์อย่างเรื่อยๆไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวในขณะเดียวกันตอนนี้ครับท่านไอตัวจตุพรเดี๋ยวค่อยไอ้นั้นก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยรู้ว่ามันแอบมาดูคลิปช่องเราวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเฮ้ยหัวล้อกับไอ้นกเขามันหรือเปล่าวะเฮ้ยจตุพรเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยแม่เฮ้ยปีห้าเจ็ดนี้ทำเป็นเก่งเอ้ยไม่ใช่ปีห้าสอง ห้าสามนี้มันทำเป็นเก่งอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยคนนั้นหนีไปนั่นโบอีสานหนีไปนี่คนนู้นหนีไปนั่นแล้วตัวมันเองล่ะโอ้โหทำคุยโวเว้ยเฮ้ยว่าเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ออกมาจากหลังทีเดียวนั้นก็เปลี่ยนไปอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมมาที่เรื่องของสลิ่มไตรรงค์กันสักเล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากเคยประกาศลั่นว่าข้านั้นเป็นคนบ้านนอกไม่จำเป็นต้องสุภาพนะครับก็เรื่องขอบอกไอ้ไตรรงค์ไว้ตรงนี้เว้ยเฮ้ยมึงอย่าเหมารวมคนอื่นนะเว้ยเฮ้ยเอาเฉพาะตัวมึงเองก่อนดีกว่านะเนี่ยถามทำไมชาวบ้านเขาไม่ได้เป็นแบบตัวมันนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็โดนอุ้งอิงชินวัตรฟาดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหน้าไม่อายแพทองธารฟาดสลิ่มไม่หยุดยั้งหลังจากไอ้แก่ไตรรงค์นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาบอกว่าเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าเกิดเลือกเข้ามาเดี๋ยวก็จะเหลือแต่ตออะไรประมาณนี้เพราะว่ามีการโกงเกิดขึ้นอะไรทำนองนี้อ่าก็โดนคุณหมอชลน่านนะครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเฮ้ยไตรรงค์โตแล้วนะเนี่ยแก่แล้วแล้วเป็นอย่างไรสมองก็ควรจะโตตามอายุด้วยนะครับท่านผู้ชมบุ๋ยทำไมพูดเรื่องจริงแบบนี้นะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหากสนใจสินค้า Nut View สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้สินค้ามีมากมายหลายหลากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมแต่เอามาโชว์ได้ไม่หมดอ่าปลาเกล็ดขาวลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกพุนอินทผลัม มีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวโดนตีคืนบ่อยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมต้องหยุดเลิกไปก่อนอ่าแล้วก็เสื้อ Nut View โนสลิมตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็กราบขอบพระคุณงามๆมาณที่นี้ครับท่านก็มาเริ่มกันต่อเลยอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นหอกเป็นดาบดีครับท่านก็เป็นที่จับตามองนั้นเนี่ยส่งผลให้สลิมทั้งหลายแหล่ดีใจไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตู่จตุพรเว้ยเฮ้ยสวนไอโอหน้าไม่ฉลาดเท่าไหร่งัดรูปร่วมโต๊ะไอ้เทือกนั่นเนี่ยแต่แมวบูเพื่อไทยโดนเต็มๆอะไรประมาณนี้อืมแล้วก็ได้มีการตั้งคำถามอีกนะเนี่ยทำไมงานแต่งงานณัฐวุฒิใสยเกื้อไม่มีใครลุมขยุ่มย่ำอะไรประมาณนี้อีกทั้งปัจจุบันลูกน้องมือสำคัญของสุเทพนั่งรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกก็ได้มีการโจมตีอย่างง้นโจมตีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อพรรคเพื่อไทยเลือกตั้งและพาทักษิณกลับบ้านจะกลายเป็นชนวนที่ให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็นำไปสู่การล้มกระดานต่างๆนานาอะไรทำนองนี้อ่าก็ทำการแตกหักอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมชาวบ้านก็ถามมาถามว่าอะไรถามว่าจตุพรนี่มันเคยทำอะไรประสบความสำเร็จบ้างในชีวิตของตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ปีสามห้าอะไรประมาณนี้แล้วแล้วยังไงแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเฮ้ยแล้วไอ้จตุพรนี่รู้สึกว่ามันออกมาบอกว่าเนี่ยไปท้าดีเบตอะไรประมาณนี้กับผมไหมอะไรประมาณนี้กล้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมว่ามันพูดถึงใครก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปครับท่านสไลสลิมตัวนี้ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อนั้นก็ let it be ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากก็ตีหัวอีกครับท่านส่วนตอนนี้พรรคเพื่อไทยแรงทะลุเพดานนะครับท่านผู้ชมมวลก็ไม่ใช่มวลชนแห่กระหึ่มไล่ประยุทธ์ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านมันตัวมันเองนั่นนี่ยังบอกนะเนี่ยเฮ้ยผมอยู่มาแล้วแปดปีผมรู้ว่าพวกเราเนี่ยอดทนผมมานานอะไรประมาณนี้มีหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ว่ามันบอกว่าเนี่ยขอต่อจิ๊กซอว์อีกสองปีนะครับท่านผู้ชมอะไรของมันว่าเนี่ยน้องสาวผมซื้อจิ๊กซอว์มาไม่ถึงสองอาทิตย์ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมขณะที่ไอ้ของนี้อยู่มาแปดปีเก้าปียังไม่อ่ำเอ้ยไม่ใช่ยังไม่อิ่มนะครับท่านผู้ชมยังเกษียณกระสันในอำนาจอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ได้ทำการถอดผ้าขาวม้าโชว์กลางงานครับท่านไปชุมพรมีชาวบ้านด่านะครับท่านผู้ชม โดยประยุทธ์นั้นเนี่ยมาทำการรวบผ้าขาวม้าอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ๊ะแล้วก็พอมาแต่สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพนะฮะ อยากไปกับผมไหมใจสู้หรือเปล่าไม่รู้สวบอะไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการถอดผ้าขาวม้าแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรตัวมันคงคิดว่าตัวเองเป็นหลิวเตอร์หัวหรือว่าโจเหวินฟ้าไม่แน่ใจหรือว่าจะเป็นแจ็คกับโรสนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยถอดผ้าขาวม้าเสร็จแล้วมันก็เดินชูอยู่แบบนี้นี่นึกว่าเท่นะครับท่านผู้ชมดูแล้วทุเรศเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านเหมือนกับมิสเตอร์บีนเล่นตลกกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยส่วนตอนนี้ประชาชนครับท่านก็ได้แห่ยื่นศาลเนี่ยขอชีวิตตะวันแล้วก็แบม ลูกพิพากษาก็ออกมาซัดเดือดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้เด็กสองคนนี้อดข้าวเป็นเวลาสิบเอ็ดวันแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจำไม่ผิดแล้วก็ตอนนี้โดนสลิ่มแซะอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรจะได้รับการปล่อยตัวหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมประเภทนี้เอ้ไม่ใช่ประเทศนี้มันค่อนข้างที่จะแปลกๆครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้มาแล้วจ้าถามใครจ้าดารานกหวีดสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมผู้เป่านกหวีดมากับนายสุเทพอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวซึ่งก็คือนายดี้นิติพงษ์หอนาคนะครับท่านผู้ชมถามวันนี้มาทำอะไรจ้ามาช่วยประวิตรแล้วนะเนี่ยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ว่าได้มีการแต่งเพลงไว้เฮ้ยโดยดี้นิติพงษ์หอนาคเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยฮือฮาเพลงใหม่พรรคพลังประชารัฐดี้นิติพงษ์ครับท่านอดีตสลิ่มกปปสลอดช่องเป่านกหวีดไม่รู้มันเป่าเพราะอะไรจัดให้โอ้โห ทำไมมันยาวแบบนี้วะเนี่ยหัวพาดข่าวแต่ที่จริงมันสั้นนะเนี่ยผมเติมให้เล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเอาให้ครบองค์ประกอบโดยแต่งเพลงอะไรพลังประชารัฐมีเนื้อหาว่ามาเรามาด้วยกันร่วมสร้างสรรค์บ้านเมืองเพื่อความรุ่งเรืองต้องมาด้วยกันมึงมากับใครเวนเนี่ยไม่ใช่โอ้อย่าไปอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาแต่งเพลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสำหรับนายดี้นิติพงษ์หอนาคนี้ซึ่งก็มีซีนอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเป็นที่ชื่นชอบของสลิปลอดช่องอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้เออเข้ากันได้ดีอย่างสุดล้ำแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเออเหลืออยู่คนหนึ่งว่าสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยจะออกมาชื่นชมนายจตุพรเมื่อไหร่นะครับส่วนแล้วก็นายพิภพธงชัยแกนำเสื้อเหลืองอะไรต่างๆนานานี้จะออกมาชื่นชมจตุพรอีกอย่างไรบ้างนั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนายวรงค์เว้ยเฮ้ยเลือกตั้งอย่างไรก็ชนะครับท่านแต่ว่าชนะที่ว่านี้ส่วนใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งชนะนะเนี่ยชมจตุพรออกมาแฉนายเก่าโอ้ยเหมือนโบ้สองเลยดีจังไงไม่ใช่โอ้ยเกือบจะใช่เอ้ยเออไม่ใช่ออกมาแฉเจ้านายเก่าเนี่ยดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจขยมซ้ำทักษิณไม่เห็นหัวประชาชนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เชื่อกระทบนิยมแลนสไลด์อะไรประมาณนี้ซัดทักษิณไม่เห็นหัวเอาแต่ตัวเองครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดอันนี้ก็ออกมาจากสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเลือกเป็นหัวหน้าเผ่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นยังแพ้อีกเออแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ขอนอกเรื่องแป๊บเดียวเออท่านทั้งหลายพอจะทราบไหมว่าผู้หญิงคนนี้คือใครครับท่านอ่าพอดีผมไปเห็นในอ่าโฆษณาโฆษณาหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วหน้าคุ้นอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวอันนี้ผมคาใจมาหลายวันแล้วถามพ่อพ่อก็บอกว่าเหมือนอยู่คนคนหนึ่งไอ้ผมก็นึกว่าเหมือนอยู่คนคนหนึ่งแต่ว่าไม่กล้าพูดว่าคนนั้นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเออเอาพูดก็ได้เว้ยเหมือนมาดามเดียเลยนะเนี่ยอะไรกันวะเนี่ยโลกลงทุนทุกคนต้องเท่ากันเออลิเบอร์ Liberator เออเป็นแอปอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมในการเทรดหุ้นหรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่อ๋อก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่น่าจับตามองสำหรับคนอื่นอันนี้ผมจับตามองเองก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับท่าน ก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนายจตุพรนี้ได้ออกมาบอกนะเนี่ยทักษิณอย่างนั้นทักษิณอย่างนี้แล้วก็บอกว่าตัวมันเองนั้นโดนหลอกตอนติดคุกอยู่ในหลังอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติมีสติปัญญาดีๆนี้จะโดนหลอกหรือไม่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านก็ออกมาตีกินไม่หยุดยั้งนะเนี่ยหัวเราะกันหนุ่มกันหนิงไก่นกเขาอยู่ข้างๆอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านอ้าปากไปก็แสยงปากนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เรื่องของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั้นก็ได้ออกมาแฉเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามโดยคุยกับหนุ่มสิงคโปร์ปมดาราสาวไต้หวันครับท่านซึ่งมีผู้ติดตามใน YouTube นี่รู้สึกว่า ห้าหก ล้านกันเลยทีเดียวจ่ายเงิน สองจุดเจ็ด หมื่นบาทให้ตำรวจอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั้นจะออกมาแถลงการแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นธงชาติสองข้างกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วยังไงจ๊ะแล้วก็ทำการขอโทษนะเนี่ยแทนอะไรวะคนไทยนะครับท่านผู้ชมแทนตำรวจไทยอะไรประมาณนี้ก็ทำให้เออได้รับเสียงชื่นชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ขอโทษสาวไต้หวันนะเนี่ยเออที่ตำรวจไทยทำให้เสียหายก็ได้ออกมีการแถลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโพสต์ขอโทษชาวไต้หวันนะเนี่ยแต่มาเป็นคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการโค้งคำนับแบบนี้ด้วยครับท่านที่ตำรวจไทยทำให้เสียหายหรือไม่เออต้องเติมหรือไม่ด้วยนะเนี่ยแต่ในนี้มันไม่มีหรือไม่พร้อมยืนยันจะติดตามเรื่องนี้โดยให้โอกาสผบชนพูดความจริงอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าตอนนี้โดนเด้งไปอีกหนึ่งรายแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่นานมานี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านในขณะที่ตอนนี้พรรคของไอโบอีสานนะครับท่านผู้ชมนักสาบานมืออาชีพไม่รู้ว่าจะเซียนในการถอนสาบานด้วยหรือเปล่าซึ่งก็คือรวมไทยสร้างชาตินั้นเนื้อหอมโดยมีการโวไว้เฮ้ยว่าบิ๊กเนมแล้วเนี่ยจ่อซบเพียบใครกล้าไปวะจุติเออไม่รู้จุติไหนนะครับท่านผู้ชมหรือมันจะไปเกิดใหม่นั่นก็ช่างมันเออจุติแม่เลี้ยงติ๊กแล้วก็นายชัยวุฒิครับท่านคาดชัดเจนเร็วๆนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเออเอกนัฏพร้อมพันธ์อะไรทำนองนี้อ๋อเออใช่เฮ้ยแบบนี้สุเทพก็อดสิเฮ้ยอยากจะเห็นสุเทพเดินอ่ะเอ้ยเอกนัฏพร้อมพันธ์ได้ออกมาพูดว่าเนี่ยพรรคนี้ไม่เกี่ยวกับสุเทพอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็ข้องใจอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวอันนั้นเขาเป็นถึงพ่อเลี้ยงนะเนี่ยทำไมตัดขาดกันแบบนี้ก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้สถานการณ์พรรคของนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งก็คือพรรครวมพลังนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าพรรคตีนถามทำไมมันมีรูปคล้ายๆกับมือหรือว่าเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งตอนแรกผมนึกว่าแบบนั้นที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่บอกว่าเนื้อหอมก็ไม่รู้ว่าหอมตรงไหนส่วนนายโบอีสานครับท่านอดีตนักสาบานมืออาชีพนั้นก็ได้ออกมาบอกเมื่อวันที่ไปที่ชุมพรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าไปชุมพรได้นะเนี่ยสำหรับประยุทธ์แต่ว่าตอนที่เรือหลวงล่มอะไรประมาณนี้ไอ้ตู่ไม่มีการโผล่หัวกระบาลไปนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาโวตอนนี้ไม่รู้ว่าจะส่งใครลงดีนะเนี่ยสสเขตนี้ถามทำไม มึงไม่มีคนสมัครใช่ไหมไอ้โบบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยบอกว่ามีคนมาสมัครเยอะเกินไปนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็เย้ยประยุทธ์ด้วยเฮ้ยปราศัยชุมพรมัดคอตัวเองนะเนี่ยแซะพลิกโฉมประเทศหรือว่าคว่ำประเทศกันแน่เออพลิกคว่ำประเทศกันแน่อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเศรษฐกิจดีแทบไม่มีจะแดกสลิ่มลอดช่องก็ยังเลือกกันได้ลงอีกหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้พลเอกประวิตรอย่าไปยอมอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวถามสาเหตุอะไรตอนนี้โดนประยุทธ์มันเคลมไปอีกหนึ่งผลงานแล้วเว้ยเฮ้ยถามผลงานอะไรเนี่ยงานอ่าโดยเคลมอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยประยุทธ์นะเนี่ยลั่นงานแก้น้ำท่วมอะไรของมันวะเนี่ยดูแลเองทั้งหมดส่วนประวิตรแค่กำกับย้ำไม่ใช่คนขี้โมโหโอ้โหอันนี้ถ้าเกิดไปบอกกับกระบือนั้นกระบือก็อาจจะไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมปมที่ไม่โมโหอะไรประมาณนี้แล้วพอที่มันเออโมโหอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะใช้คำว่านะจ๊ะนะจ๊ะมาเป็นการกลบเกลื่อนถามกลบเกลื่อนเพราะอะไรฮะมีปมด้อยหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมบอกมาแม่มึงเอ้ยแต่ละทีแล้วและได้ทำการโวคุยกับคนเจ็ดสิบล้านคนทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันไปคุยในสายลมหรือเปล่าอ่าประวิตรก็โดนประยุทธ์เคลมผลงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแนะนำสสต้อนรับบอกพรรคไหนไม่รู้แต่ต้องทำงานให้ประชาชนเพิ่งจะมาเสลอเออออกจะมาทำงานช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้ตู่อันไปนี่ก็เลดอิดบีช่างมันไปก่อนครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้นายไตรรงค์เว้ยเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่บอกว่าตัวเองเป็นเด็กบ้านนอกแล้วใช้คำพลุสวาทหยาบคายอะไรได้ประมาณนี้แต่มึงอย่าเหมารวมนะเนี่ยก็โดนอุ้งอิงชินวัตรนะครับท่านผู้ชมของขึ้นกันเลยทีเดียวถูกถามปมนายไตรรงค์นะเนี่ยถามเป็นใครเป็นโฆษกสามสีครับท่านแล้วก็ตอนนี้ไม่มีราคาอะไรแล้วนะครับสำหรับผมนี้ซัดโกงทั้งตระกูลอะไรประมาณนี้อัดสววันชัยน่าอายไม่ให้เกียรติประชาชนหลังจากที่ไอ้วันชัยนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติพรรค เอ้ยฝ่ายฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้รวมเสียงไม่ได้เกินสามร้อยแปดสิบเจ็ดเสียงนั้นก็จะไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านด้านหมอชลน่านก็ตอบกลับไอ้ไตรรงค์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยบางคนก็ไปเรียกมันว่าเป็นอาจารย์อะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่อายปากกันบ้างเหรอเนี่ยถามทำไมโอ้ยคนแบบนี้ไปเรียกมันว่าอาจารย์นะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วครับท่านโดยไตรรงค์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายฟังทางนี้ก่อนโดยอุ้งอิงเมินนะเนี่ยกระแสตู่เกทับแล้วก็หมอชลน่านซัดไตรรงค์นะเนี่ยบอกว่าสมองต้องโตตามอายุด้วยครับท่านหลังจากออกมาแพร่มไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเปรียบประหนึ่งดุจว่าปากนั้นมีไว้เผยอปากอ้ากว้างนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าเห็นลัมโบอีสานมันแถลงอะไรแบบนี้ไอ้ไตรรงค์ก็เลยต้องทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้แม่ทำเป็นออกบอกมาว่าออกจากประชาธิปัตย์นี้ขอมีลมหายใจด้วยตัวเองเออฉะนั้นเอ้ยฉะนั้นแสดงว่าที่ผ่านมานี้ตัวมันเองนั้นยืมจมูกชาวบ้านหายใจหรือเปล่านะก็ยังไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเอ้ยยังมีราคาเหลืออีกหรือว่าเนี่ยกูก็ไม่อาจแน่ใจโดยอุ้งอิงหัวล้อประยุทธ์ด้วยเฮ้ยปราศัยเกทับผลงานณัฐวุฒินะเนี่ยเออแนะ นั่งหน้าจอรอฟังอุ้งอิงปราศัยด้านนโยบายด้านหมอชลน่านหึ่มซัดไอ้ไตรรงค์นะเนี่ยให้ระวังโจมตีทักษิณอะไรทั้งตระกูลอะไรประมาณนี้อัดแก่แล้วอายุก็มากแล้วสมองก็ควรไปตามอายุนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเบื้องต้นไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนตอนนี้ต้องไปตามหาคางคกก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดออกไปจากบ้านผมแล้วจะเป็นเรื่องอีกครับท่านส่วนเสื้อนี้ก็เป็นเรื่องเสื้อของน้องแบมน้องตะวันนะครับท่านผู้ชมก็ขอส่งกำลังใจให้น้องทั้งสองคนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม